มาอีกแล้วพี่น้อง เสียงแจ้วๆมาอีกแล้วนะคะ เสียงก็บ่ได้ปกติปานใดดอกนะ ยังแหบๆอยู่ กลับมาฟังต่อพี่น้องค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย FC ที่รักทั้งหลาย <laughs> Bonjour tout le monde, mes amis français. Pareil, je continue raconter mon histoire. <laughs> Merci beaucoup. มาพี่น้องจ้า จั่งใดกะก่อนอื่นกะขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกยอดวิว ทุกยอดซับสไครบ์ ทุกยอดคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ ที่มารับชมเรื่องเล่าของยายศิริพรนะคะ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสู้ชีวิตในฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ้า นั่นแหละ มีทุกตอนเป็นขั้นเป็นตอนไปเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดเบิ่งบ่ทันก็ไปเบิ่งย้อนหลังเด้อค่ะเด้อ คลิปเยอะแยะนะคะ เลือกเบิ่งเอาตอนนั้นตอนนี้เนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ มื้อนี้ก็มาถึง <laughs> ขั้นตอนตอนย้ายบ้านพี่น้องจ้านะคะ ตอนคลิปที่แล้วก็คือ ได้บ้านหลวงเนาะค่ะเนาะ ได้บ้านหลวงรอมา 2 ปีครึ่ง ได้บ้านหลวงนะคะ ก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะ นี่แหละ ย้ายบ้านหม่อง ย้ายหม่องปันกบนะคะ จนลูกว่า เอ้า ย้ายอีกแล้วติแม่ คือว่านั่นล่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ ก็มาเว้าต่อเนาะพี่น้องเนาะ ย้ายบ้านต่อนี่ก็คือ มันบ่แม่นเรื่องง่ายพี่น้อง บ่แม่นเรื่องง่ายแบบว่า ของเฮาก็หลายเนาะ นั่นล่ะ ก็ย้ายบ้านก็หาคนมาซอยบัดทีนี้ หาผู้ใดบาดทีนี้ยากอีกละพี่น้อง สิไปจ้างคนก็บ่มีเงินจ้างอีกเนาะพี่น้องจ้า นั่นล่ะ ก็เลย <laughs> ถามหมู่ <laughs> ถามหมู่ก็มีหมู่ อัน ลูก เพื่อนลูกสาวพี่น้อง พ่อแม่เขา ยายเขา เขาว่าเขาว่างเขาก็มาซอยพี่น้อง แล้วก็เพื่อนยายศิริพรคนไทยเด้อค่ะเด้อ อีกคู่หนึ่ง บ่ไกลกันจากนี้ดอกนะคะ เพื่อนคนไทยคือกันอีกคู่หนึ่งผัวเมียมาซอยนะคะเนาะ แล้วก็มียายศิริพรกับลูก กับเพื่อนหมู่อีก ลูก พ่อแม่ แม่กับยาย เพื่อนลูกสาวจ้ะพี่น้องจ้ะ อีกสองคนนะคะ เพื่อนอีกสองคน ผัวเมีย ก็เป็นเท่าไหร่แล้วนั่นน่ะ ยายศิริพรกับลูกสาว เพื่อนผัวเมียนั่นก็สองคน แล้วก็แม่กับลูกเพื่อนฝรั่งเศสนั่นก็อีกสองคน เป็นเท่าไหร่ หกแล้วนะคะเนาะ หก ขาดไม่ได้คือใคร <laughs> พวกเจ้าฮู้เป็นไผ เอ้ย สามีเก่าค่ะพี่น้องค่ะ อดีตสามีเก่ามาช่วยย้ายบ้านเด้อค่ะเด้อ อีกคนหนึ่งคือใคร ผู้บ่าวเก่า แฟนเก่าที่ย้ายออกจากเขานั่นล่ะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะ แฟนเก่าที่ย้ายออกจากเขานั่นล่ะ ทะเลาะกันก็ผิดกัน แต่ก็เฮาก็เป็นหมู่กันได้พี่น้องจ๋า สำคัญคือฝรั่งเศสนี่ เลิกกันเขาก็เป็นหมู่กันได้เด้พี่น้อง มีหยังก็ซอยตีนซอยมือซอยกันได้อยู่จ้ะ เขาบ่ปล่อยยายศิริพรถิ่ม <laughs> ปล่อยถิ่มก็ปล่อยถิ่มอยู่ แต่ว่าบ่ได้อยู่นำกัน แต่ว่าเวลาเฮาเดือดร้อนหยัง ต้องการซอยหยัง เขาสิยื่นมือมาซอยซุคนพี่น้อง นั่นล่ะ สะสมของเก่านะคะ <laughs> ยายศิริพรสะสมของเก่า <laughs> ทั้งสามีเก่า ทั้งแฟนเก่าพี่น้องจ๋า สองคน มาซอยยกแฮงผู้ชายเนาะจ้ะเนาะ มาซอยยกพวก <laughs> เครื่องซักผ้า พวกตู้เย็น พวกเตาไฟฟ้ามันหนักเด้ แนวจั่งซั้นเนาะ เป็นพวกโต๊ะ พวกตู้ใส่ของอิหยังก็มีแต่หนักๆล่ะพี่น้องนะคะ ที่นอกที่นอนเตียงเติงเนาะ ทุกสิ่งอย่าง โซฟอกโซฟา ทุกสิ่งอย่างมันก็หนักเนาะพี่น้อง ครอบครัวนะ มันก็บ่แม่นธรรมดานะคะ ก็ได้ นั่นล่ะ ได้สะสมของเก่าแล้ว <laughs> เพื่อนเขาหัวขวัญพี่น้องเขาว่า เอ้า เธอคือดีแท้ ทั้งอันแฟนเก่า ทั้งสามีเก่ามาซอยกันย้ายบ้านพะนะพี่น้อง <laughs> พวกเจ้าอยากหัวบ่ <laughs> อันละ หมู่เขาก็หัวขวัญ เอายายนี่แม่ว่าซั่นว่า อันล้อใส่ผัวเก่าก็เป็นพะนะ เอ้า มันก็จำเป็นเนาะ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง จำเป็นเนาะ เพราะว่าเฮาบ่มีคนใส่นะ บ่มีคนใส่เนาะ เฮาก็ต้อง แล้วสามีเก่าเขาก็เป็นพวกขนของย้ายบ้านอยู่แล้วนะพี่น้อง งานเขานะคะ งานเขา เขาก็เห็นเฮาเดือดร้อนเขาก็มาซอย เพราะว่าเขามีรถคันใหญ่ไงนะคะ ก็ถึงรถเพื่อนนำ รถสามีเก่านำ <laughs> รถเจ้าของนำ สี่คัน ทั้งรถเพื่อนอีกพี่น้อง รถสี่คันจ้ะ ขนของซอยยายศิริพรนะคะ นั่นล่ะ ขนแต่ 8 โมงเช้าจนบ่ายโมงแล้วพี่น้อง <laughs> ซอยกันมานึ่งตึงตืด เฮ้ย ม่วนกุบ <laughs> เทิงอันลูกชายอันแฟนเก่าพร้อมเด้พี่น้อง เขาก็เป็นหนุ่มเนาะ เขาก็มาซอยคือกันจ้ะ พู้น จักคนแล้วนั่น เก้าคน ย้ายบ้านเก้าคน เก้าดี 10 ดีจ้ะ <laughs> นั่นล่ะ ย้ายบ้านเก้าคนซอยกัน ม่วนกุบนะคะ นั่นล่ะ กะ โอ้ บ่แม่นเว้ย บ่แม่นเก้า 10 พร้อม เพื่อนลูกสาวพร้อม พี่น้อง เพื่อนลูกสาวอีกพร้อมบ่ได้อะ เพื่อนลูกสาว 10 คนพอดีนะคะ 10 คนซอยกันแต่งยงยางเยิงยางแล่นขึ้นแล่นลง เพราะว่าบ้านหลังเก่ามันอยู่ชั้นที่ 3 พุ้นเด้พี่น้อง บ่มีลิฟต์นะคะ ก็แล่นขึ้นแล่นลงก็ถือว่าโอเคนะคะเด้อพี่น้องจ๋า นั่นล่ะ ก็เลยเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ ย้ายบ้านนี่ก็มี <laughs> แต่พวกสามีอันเก่านั่นล่ะ มาย้ายซอย แล้วก็เพื่อนๆที่ทำงานนำกัน บ่แม่นที่ทำงานดอก เพื่อนที่รู้จักกันนี่ล่ะเด้อค่ะเด้อ คนไทยเฮานำ กับเพื่อนฝรั่งนำเนาะค่ะเนาะ เว้าถึงยายศิริพรเอ่ยปากหาผู้ใดเขาก็บ่ปฏิเสธกันทุกคนดอกพี่น้องจ๋า นั่นล่ะก็ โอเค เขาย้ายไว้แล้ว พากันมาซอยจัดพร้อมเด้พี่น้อง ซอยจัดว่าเขาหม่องนั้นเข้าหม่องใดหม่องใดหม่องใดซี้นะ มันก็หลายเนาะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะ ก็เลยเป็นอันว่าเรียบร้อยไปโดยดีพี่น้องจ๋า นั่นล่ะ จากนั้นมาก็มาอยู่ ก็มีความสุขเด้อพี่น้อง นะ เพราะว่าเฮาได้บ้านที่ถูกใจแล้วเนาะ ก็อยู่มาแบบมีความสุข คอยอยู่ไป นั่นแหละพี่น้องจ๋า ย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ก็ปี พ.ศ. 2015 พี่น้อง ช่วงอัน เดือนกันยาเนี่ยพี่น้อง ย้ายมาเดือนกันยา พ.ศ. 15 เด้อค่ะเด้อ เดือนกันยา พ.ศ. 15 เพราะว่าอยู่พุ้นก็ พ.ศ. 12 12 13 14 15 ก็ย้ายมานี่นั่นล่ะค่ะ เป็นตอนเป็นตอนไป จนว่าย้ายดูจนว่าลูกเบื่อนะคะ ต่อยายศิริพรก็เบื่อคือกันพี่น้อง ย้ายบ้านเนี่ยเบื่อที่สุดเลยนะคะ ก็จำเป็นต้องย้าย เพราะว่าเฮาต้องไปหาหม่องที่แบบว่าดีที่สุดสำหรับเฮา ที่เฮาจะอยู่แล้วเฮามีความสุขเนาะพี่น้อง แม่นบ่ นั่นล่ะ ก็ถือว่าโอเค มาอยู่หลังนี้ก็ตั้งแต่ปี 2015 พี่น้อง จนว่าเดี๋ยวนี้ปี 2022 แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็นับเอาเองเด้อ <laughs> จาก พ.ศ. 2015 ฮอดปัจจุบันนี้ก็เท่าใด 15 16 17 18 19 20 21 22 7 ปีพี่น้องจ๋า ยายศิริพรอยู่บ้านหลังนี้ 7 ปีแล้วเนาะ เนาะจ้ะเนาะ เข้า 7 ปีแล้ว นั่นล่ะ ก็ได้มาอยู่มีความสุข หาหม่องใดถืกกว่านี้บ่ได้อีกแล้วพี่น้อง นั่นล่ะ เดือนละ 400 ยูโรเด้อค่ะเด้อ นั่นล่ะ บ้านหลวงเดือนละ 400 ยูโร บวกค่าน้ำค่าไฟก็ค่าน้ำค่าไฟก็แพงอยู่ดอก แต่ก็ยังพอสู้กว่าบ้านหลังเก่าเด้อพี่น้อง บ้านหลังเก่าขาดค่าเช่าบ้านซื่อๆ ก็เดือนละ 650 แล้วพี่น้อง อยู่นี่เดือนละ 400 ก็ถืกกว่ากันเดือนละ 250 วันเข้าไปนะคะ ก็ยังโอเค ยังพอได้หายใจได้อยู่นะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาอยู่กับยายศิริพรก็คือเก่า หากินเลี้ยงลูกไป ลูกก็เข้าโรงเรียน ม. นะคะ ช่วงนี้ล่ะ ช่วงที่มาอยู่หลังนี้ล่ะ ลูกยายศิริพรเรียนจบ หยังก็ ม.3 นะพี่น้อง เรียนจบ ม.3 อยู่บ้านหลังนี้นะคะ พอแต่จบ ม.3 แล้วเขาก็ไปต่อ ม.4 ม.5 ม.6 ม.4 ม.5 ม.6 นั่นก็ได้นั่งรถบัสไปเด้อพี่น้อง ได้ลงรถบัสไปจ้ะ เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังดอกคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ว่าเป็นจังใดนะคะ แต่ยายศิริพรก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ ในบ้านหลังนี้ก็โอเคแล้วพี่น้อง บ่แสวงหาอีหยังอีกแล้วนะคะ เพราะว่ามัน นอกจากว่าเฮาสิมีเงินซื้อบ้าน <laughs> ซื้อบ้านนั้นบ่แม่นเรื่องง่ายพี่น้อง คันเฮาบ่ถืกเลข บ่ถืกโลโต้นะคะ บ่มีปัญญาดอกนะคะ ยายศิริพรก็อายุ 50 มาแล้วก็ มันก็คือสิสายแล้วแหละที่จะไปดำเนินการกู้เงินซื้อบ้านอยู่ในเมืองนอกเนาะค่ะเนาะ เป็นไปบ่ได้นอกจากว่ารอเบิ่งลูกเขาว่าสิเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะ ก็คอยติดตามรับชมรับฟังให้กำลังใจยายศิริพรไปว่าสิเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็ถือว่าเจ้าของ สบายใจแล้วทุกมื้อนี้นะคะ ได้อยู่บ้านแบบนี้ก็ดีใจแล้ว นั่นแหละ ถึงสิบ่มีบานกรง บ่มีแต่อันหยังก็บ่มีระเบียงก็บ่เป็นหยังนะคะ พี่น้องออกไปข้างนอกก็ได้นะคะ แล้วก็อยู่แบบจิปาถะเจ้าของแบบใช้ชีวิตบ้านๆก็อยู่ได้พี่น้องนะคะค่ะเด้อ จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อค่ะเด้อ ที่สละเวลาเข้ามารับชมมารับฟังนะคะ ชีวิตของยายศิริพรนะคะ ก็ถือว่าย้ายบ้านมาอยู่หลังนี้ก็โอเคแล้วค่ะ มีความสุขนะคะ เฮ็ดยูทูบไปนำหมู่ <laughs> นั่นแหละ แต่กี้ก็บ่รู้จักเฮ็ดดอก <laughs> บัดพออันพักหลังมานี่แหละ ค่อยอยากเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นอันว่าไว้ต่อคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ว่ายายศิริพรสิเว้าเรื่องหยังต่อไปเนาะค่ะเนาะ นี่แหละก็คือย้ายบ้านมาหลังนี้คือโอเคแล้ว สิเว้าให้ฟังต่อไปว่าอยู่แบบใดนะคะ อยู่แบบใด นั่นแหละ ก็มาอยู่หลังนี้แหละพี่น้อง ได้บัตรสัญชาตินะคะ ก็มาขอเรื่องตอนอยู่นี่แหละ ได้บัตรสัญชาติอยู่หลังนี้ คันผู้ใดอยากรู้ก็สิเว้าสู่ฟังว่าบัตรสัญชาติขอยากบ่ เฮ็ดแบบใด เอาเป็นว่าคลิปหน้าสิเว้าเรื่องขอบัตรสัญชาติเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ ยายศิริพรย้ายมาอยู่นี่ก็เริ่มเรื่องเฮ็ดบัตรสัญชาติเด้อค่ะเด้อ หลังนี้ล่ะ โอเคเนาะพี่น้องจ้า โอเค ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย